ปุ๊กลุกรับรู้ญิ๋งญิ๋งผ่านช่วงเวลาเศร้า ขอบคุณบทเรียนลั่นชีวิตต้องเดินต่อไป ได้เจอปุ๊กลุ๊ก ฝนทิพย์วัชรตระกูลครับนางเอกชื่อดังให้สัมภาษณ์ในงาน Super Sport Summer Sport Festival 2019 ครับ ถึงเรื่องที่โพสต์ภาพข้อความเดือดผ่าน IG ความจริงใจไม่ได้วัดด้วยแค่คำพูดแต่วัดด้วยการกระทำพร้อมแคปชั่นแท็กถึงญิ๋งญิ๋ง ศรุชาเพชรโรจน์เพื่อนสาวคนสนิทว่าโอ้ยฟังลับเพลียมากให้กำลังใจสู้ต่อไปนะเพื่อน นักข่าวครับถามถึงที่เราโพสต์ข้อความเดือดแท็กถึงญิ๋งญิ๋งตอนนั้นรู้สึกโกรธหรืออยากปกป้องเพื่อน ปุ๊กลุ๊กบอกว่าข้ามไปดีกว่าค่ะคือเพื่อนเราอะนะแต่ถ้าถามถึงความรู้สึกในวันนี้เราก็อยากจะข้ามมันไปเพราะเราก็อยู่เคียงข้างเพื่อนในแบบที่ให้กำลังใจเขาฝ่ายเดียวดีกว่าค่ะ ที่ผ่านมาเรารู้เรื่องมาตลอด ปุ๊กลุ๊กบอกว่าเราอยู่กลุ่มเดียวกันค่ะช่วงที่มีเรื่องราวเราก็อยู่กับเขาโทรคุยกันตลอดเราเป็นผู้หญิงหนูว่าปัญหาความรักมันเป็นเรื่องที่ผู้หญิงทุกคนต้องเจอค่ะ มันเป็นเรื่องปกติที่ไม่มีใครสักคนที่โอ้โหรักครั้งแรกแล้วประสบความสำเร็จเลยมันคงต้องมีเรื่องราวเข้ามาในชีวิตแต่ละคนก็คงไม่เหมือนกันและหน้าที่ของเราคือเราจะเรียนรู้มันยังไงเราจะก้าวผ่านมันไปให้ได้ยังไงให้เร็วที่สุด เพราะด้วยตัวเราก็มีหลายคนที่ต้องดูแลในชีวิตและมีหน้าที่การงานที่ต้องทำเราต้องก้าวผ่านไปให้ได้ ผู้สื่อข่าวครับถามว่าผิดหวังแทนเพื่อนไหม ปุ๊กลุ๊กบอกว่าหนูสงสารมากกว่าเพราะญิ๋งญิ๋งเขาก็เป็นผู้หญิงแนวอย่างที่เราเห็นกัน เราเองก็จะเป็นแนวบู๊ไงก็จะบอกว่าหญิงไม่ต้องแล้วนะเราต้องสู้ชีวิตเราต้องเดินต่ออะไรแบบนี้หญิงเขาก็บอกว่าอยากมีเพื่อนแบบเราสัก100 คน คือเราก็อยากให้เขาก้าวผ่านไปค่ะ อยู่ตรงนี้นานๆมันก็ไม่ดีกับสภาพจิตใจของเราและคนรอบข้างคนที่เรารักเขาด้วยเขาร้องไห้กับเราบ่อยก็มีนิดนึงค่ะ วันที่ภาพหลุดออกมาเขาอยู่กับเรา นั่งกินข้าวกันอยู่ค่ะงงมากแต่ถ้าถามหนูเรามองว่ามันอาจจะเป็นเรื่องดีคือเวลาเราเห็นอะไรที่เราไม่อยากเห็นมันอาจจะทำให้เราก้าวไปข้างหน้าได้เร็วขึ้น มีลุยแทนเพื่อนไหมปุ๊กลุ๊กบอกว่าพี่เอสผู้จัดการบอกนิ่งๆนิ่งๆลูกตามนิสัยของเราเราเป็นเด็กที่แบบจะเฮ้ยอะไรวะพี่เอสเขาบอกนิ่งๆแต่ก็ไม่ได้ทำอะไรเพราะจริงๆไม่ใช่เรื่องของเราซะทีเดียวด้วยเราเป็นเพื่อนเรามีอารมณ์มีความรู้สึกก็จริงแต่เราก็ต้องให้มันเป็นเรื่องของเขาแต่ในฐานะที่เราเป็นเพื่อนเราก็ให้กำลังใจ support โทรหาทุกวันจากแต่ก่อนไม่ได้โทรหาทุกวัน เราอยากเป็นคนเชื่อมเรื่องที่ไม่เข้าใจในรักครั้งนี้ไหม ปุ๊กลุ๊กบอกว่าคือหนูจะเป็นแนวแบบว่าเดินไปไม่หันหลังกลับมาแล้วทุกครั้งที่เราถามว่าเขาเป็นยังไงบ้างแล้วเขายังครึ่งๆกลางๆเราก็บอกว่าเฮ้ย เดินไปข้างหน้าได้แล้วสู้ต่อชีวิตเราต้องเดินต่อเรามีแม่ต้องดูแลไม่ต้องหันหลังกลับมาแล้วนะ ห่วงไหมเขาเศร้าจนน้ำหนักลงไปหลายกิโล ดีค่ะเพราะก่อนหน้านี้พยายามให้ญิ๋งลดน้ำหนักแต่ลดไม่ได้สักทีแต่ตอนนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเรื่องหนึ่งหุ่นดีมากค่ะ แล้วปลอบเขายังไงบ้าง ก็ให้กำลังใจในทุกๆเรื่องค่ะหนูคิดว่าชีวิตคนเราถ้าเราใช้ชีวิตเราอย่างดีที่สุดและใช้ชีวิตที่ดีไม่ว่าจะเรื่องร้ายๆจะผ่านเข้ามาแค่ไหนมันก็จะกลายเป็นบทเรียนที่เราจะกลับมาขอบคุณ ทั้งเรื่องราวและบุคคลเหล่านั้นว่าเราขอบคุณนะ วันนี้เรามีชีวิตที่ดีเพราะวันนั้นเราได้เรียนรู้จากสิ่งเหล่านั้น อยากให้เขามีคนใหม่ไหม ส่วนตัวคิดว่าพักก่อนดีกว่าค่ะแต่คนรอบข้างก็บอกว่าสวยๆแบบนี้ไปหาใหม่เถอะ และนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของนางเอกมากความสามารถอีกหนึ่งท่านครับปุ๊กลุ๊ก ฝนทิพย์ วัชรตระกูล เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตามและอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันกับเรานะครับอย่าลืมกดติดตาม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ